พี่แมนได้ข่าวว่าเซียนลูกอมเหรอ
พอได้พอได้
นี่ผมมีอยู่เก้ารสกินทีละเม็ดนะ ปิดตาด้วยนะอ่าอ่า
เออ มีตาด้วย
ปิดตาด้วย
แล้วก็ทายมาแต่ละรสอ่า
โอ้
ทั้งหมดเก้ารส
โอเค
ปิดตาก่อน เอา
หยิบ
โอเค
หยิบไป หยิบไปรสแรก
รสแรก
อ้าวกิน
โอ้อันนี้ขนาดจับน่าจะรู้แล้วมั้ง
ง่ายๆนะนี่นะ
ถูกครับ
โชกัสถูกต้อง
อ่าถูกต้อง เอาอีกรสหนึ่ง ต่อไป ต่อไป
<laughs>
อันนี้โอ้โหอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะไร อะไรทุกคน
มันมันคล้ายๆกันอันเนี้ยอันระหว่างคอเลตกับแฮก คอเลต
นะถูก
ถูก
เอ้
ต้อง
ไอ้สองอันนะ
ย
เอาเหลืออีกหกรส เอ้ยไม่ใช่อีกแปดรส
แบบรถอันนี้โอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนกับเพื่อน
ยังไง อันนี้
อันนี้เหมือนจะไดนาไมต์ปะ
ยังทันได้กินเลยนะ เออ
ยังไง
ไดนาไมต์
ถูกต้องเฮ้ย โอ้โห
เออ
มาว่ะ มาว่ะ เอา ต่อไป ต่อไป
อันนี้น่าจะรู้นะ
อันนี้ง่ายเลย
อันนี้เหรอ
อันนี้ง่ายถ้า
โกบิโก้ปะ
อันนี้ง่ายเลย
ลองกินดูลองกินดู
ใช่ สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมโกบิโก้แน่นอน
ใช่เปล่า ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ่า
โกบิโก้กาแฟ
เอ้ยถูก
เออ
เอาว่ะ จะถูกหมดไหมเนี่ย
เอาเอา
เอา ต่อไป ต่อไป
โอ้อันนี้โอ้อันนี้อันนี้คล้ายๆเป็นแฮกเลยอะ
ยังไง ยังไง
ลองดูลองดู
ยังไง ยังไง
อุ้ย
ยังไง
แฮกแฮกอันนี้แฮก
<laughs> ไม่ใช่
ผิดเอา
เฮ้ยผิดเหรอ
ฮอ
แล้ว เอาแล้วมา
นี่ฮอนนี่ฮอนนะ
เฮ้ย
เอาฮอนนะ
คะ
เออ มีผิดแล้วหนึ่ง
เออผิดฮอนว่ะ
มีผิดแล้วหนึ่ง เหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่รสเหลืออีกสี่รส
อันนี้อันนี้แสดงว่าฮอนไปแล้ว
ยังไง อันนี้หลายคนน่าจะชอบกินนะ ยังไงอันนี้
อืม อันนี้เหมือนเป็นแบบ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
โอริโอ
ยังไง
ไม่ใช
ไม่ใช่โอ
่
เอ้ยเอ้ย
เล่
ไม่ใช่ โอเล่
โอเล่เออพูดผิดพูดผิดโอเล่
เอาโอเล่ถูกเอา
โอเล่โอเล่
โอริโอ
พูดผิดพูดผิด
อีกสอง อีกสาม สามรส อ้าว อีกสามรสสุดท้าย
อันนี้ไม่มีฮอนแล้วเพราะว่าฮอนไทยผิดไปแล้ว อันนี้เป็น โอ้โหกลม
อื้อหือเออ
ๆมะขาม
เออ ถูกต้อง อีกสองรส เอา สุดท้าย
อีกสองรส
เออ
เอาว่าเอาว่า
โอ้ก็ อันนี้อะไรอ่ะ
ยังไง
เอา อันนี้ยังไง อันนี้น่าจะง่าย
อืม
อันนี้
ยังไง ยังไง
ไมมิ้น
เออถูก
เ
เออ
ต้องเอา
ออ
สุดท้าย สุดท้าย
สุดท้าย
กินด้วยกินด้วยจะได้รู้
สุดท้ายยังไง
สุดท้าย โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ผิดแฮกแน่นอน
เอา เม็ด เม็ดสุดท้าย
อื้อหื
เอ
อืมแฮก
อ
้ย เก้ารสผิดไปหนึ่งครับผมถูกแปด สุดยอด